คนรวยที่ฉันได้พบคือปรมาจารย์แห่งการยืนยัน ชีวิตของเรามีมุมที่ร้ายกาจ นั่นคือมันไม่หยิบยื่นความฝันแก่คนที่พยายามและอุทิศตนเพียงเล็กน้อย แต่ยินดีหยิบยื่นความฝันให้กับคนที่ดิ้นรนเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย ถึงขนาดที่ต่อให้ไม่มีฟันก็จะใช้เหงือก หรือถึงไม่มีขาก็จะขอคลานสู้ แม้จะกำลังหมดลมหายใจ การมีชีวิตต่อและท้าทายกับความเป็นไปไม่ได้ คือการเอาชนะการกลั่นแกล้งที่ร้ายกาจของชีวิต ไม่มีชีวิตใดที่มีเส้นทางราบรื่นไร้ลูกรัง ความโชคร้ายที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แถมคำซุบซิบนินทาก็ทำให้ชีวิตที่ผ่านมาไม่เป็นที่ยอมรับ แม้เราจะอดกลั้นได้สบายๆใน2ครั้งแรก แต่หากสถานการณ์เลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณก็อาจจะสูญเสียความตั้งใจ ยิ่งเป็นแบบนี้เรายิ่งต้องรักชีวิตให้มากขึ้น ยอมรับโชคชะตาที่ถูกลิขิตไว้อย่างนอบน้อม และเตรียมก้าวต่อไปให้ได้ คนที่ตั้งใจจะมีชีวิตต่ออย่างแรงกล้า ล้วนมีพลังที่น่าทึ่งทั้งนั้น ฉันตายไปแล้วครั้งหนึ่งที่แม่น้ำแซน ตอนนั้นไม่มีทีท่าว่าชีวิตฉันจะดีขึ้นได้ และไม่มีใครที่ช่วยดึงให้ฉันลุกขึ้นมาอีกครั้งด้วย ฉันรู้สึกเหมือนวันวานที่พยายามจะใช้ชีวิตอย่างวิลิศมาหลาถูกปฏิเสธเข้าให้เต็มเปา ฉันโกรธมากและเอาแต่ตั้งคำถามว่าทำไมต้องเจอกับความทุกข์ยากนี้ ทั้งๆที่บนโลกก็มีคนอยู่ตั้งมากมาย ฉันบีบคั้นตัวเองมา2 ปี จนถึงจุดที่คิดว่าชีวิตคงจบเห่เท่านี้แล้ว แต่ในตอนนั้นก็มีความคิดหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มาใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น แทนที่จะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองดีกว่า แค่เปลี่ยนความคิดก็ทำให้รู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ สิ่งลบๆไม่สามารถผูกมัดฉันได้อีกต่อไป แต่กลายเป็นฉันผูกพวกมันไว้ด้วยกัน แล้วควบคุมมันเสียเอง ฉันเริ่มประกาศกร้าวต่อโลกราวกับทารกแรกเกิดที่แผ่เสียงออกมาให้โลกได้ยิน ว่าตัวเองได้เกิดมาแล้ว ทำได้ ทำได้ ฉันทำได้ทุกอย่าง จากนั้นพลังบวกรอบๆตัวและจากทั้งจักรวาลก็ประดังมาที่ตัวฉัน เมื่อได้กล่าวยืนยันออกไปอย่างสุดหัวใจ พลังงานที่มีชีวิตชีวาก็เปี่ยมล้นอยู่ในตัว ฉันไม่ได้ตัดสินว่าจะทำความฝันสำเร็จอีกหรือไม่ แต่แค่กล่าวยืนยันด้วยความเชื่อหนักแน่นว่าตัวเองสามารถทำได้ นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลที่พบได้ในนิยาย แต่คือประสบการณ์ที่ฉันลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้ง หน้าธรณีประตูแห่งความตาย และยังเป็นทั้งเคล็ดลับที่ใช้พัฒนาเคลลี่เดลี่ ธุรกิจที่เริ่มในมุมหนึ่งของซุปเปอร์มาร์เก็ตให้เป็นธุรกิจระดับโลกด้วย คนรวยที่ฉันได้พบล้วนเป็นปรมาจารย์แห่งการยืนยัน พวกเขาใช้การกล่าวยืนยันเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความเชื่อและบรรลุเป้าหมายของตัวเอง คนรวยที่ประสบความสำเร็จได้ในระยะยาวจะออกกำลังกาย ทำสมาธิ เพื่อสร้างมโนภาพและวางแผนประจำวัน อ่านหนังสือ หรือไม่ก็เขียนบันทึกเพื่อประกาศความตั้งใจและกล่าวยืนยัน พวกเขาล้วนมีนิสัยเหล่านี้อย่างน้อยหนึ่งอย่าง โทมัส คอรี กล่าวเน้นย้ำในหนังสือ Change Your Habit Change Your Life ใจความว่าเกินกว่า 50% ของคนรวยที่ก่อร่างสร้างตัวเองได้ จะตื่นก่อนเริ่มทำงาน 3 ชั่วโมง เพื่อทำกิจกรรมพัฒนาตัวเองหนึ่งอย่าง หมายความว่านิสัยเริ่มทำก่อนเวลา หรือที่เรียกว่า Early Bird จะก่อให้เกิดความสำเร็จไม่ว่าไลฟ์สไตล์ของเราจะเป็นคนที่ตื่นตัวในตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ตาม นิสัย Early Bird ที่มาจากสำนวนว่านกที่ออกหากินแต่เช้าจะจับหนอนได้ ไม่ได้หมายความว่าให้เราแค่ขยันเท่านั้น ความหมายที่ซ่อนอยู่คือการพัฒนาตัวเองก่อนเริ่มวัน สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การตื่นแต่เช้าตรู่ แต่เป็นการลงมือทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองในแบบฉบับของตัวเองก่อนจะเริ่มวันนั้นๆ ถึงจะรู้ว่าคนเราไม่อาจเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ง่ายๆ แต่ในใจลึกๆเราก็หวังให้มันเปลี่ยนแปลงได้ แต่การคาดหวังให้สถานการณ์หรือเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงด้วยปัจจัยภายนอก ก็ไม่ต่างจากการคาดหวังให้เกิดโชคโดยบังเอิญ ทั้งที่ไร้ซึ่งความพยายามใดๆ ชีวิตของคุณไม่มีทางบรรลุผลอย่างที่หวังได้ด้วยการรอคอยเพียงอย่างเดียว แต่ต้องก้าวไปสู่เป้าหมายด้วยท่าทีกระตือรือร้น เพราะฉะนั้นหากคุณเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบตัวไม่ได้ ก็จงปรับจิตใจเพื่อเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อสภาพแวดล้อมเสีย หากเรากล่าวยืนยันในเชิงบวกก่อนจะเริ่มใช้ชีวิตแต่ละวัน เราจะไม่สั่นไหวต่ออิทธิพลเชิงลบจากภายนอก เพราะเมื่อเริ่มต้นวันหลังจากทำให้จิตใจอยู่ในสภาพที่เป็นบวกแล้ว เราจะรู้สึกว่าทุกกระบวนการของการทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นและเหนือสิ่งอื่นใด ประเด็นสำคัญอยู่ที่แม้ว่าจะเจอกับความยากลำบาก เราก็จะคิดได้ว่านี่เป็นกระบวนการเพื่อการเติบโต และจะถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับว่าเรายอมรับความยากลำบากนั้นด้วยท่าทีแบบใด ดังสำนวนเกาหลีที่บอกว่า วัวและงูดื่มน้ำเหมือนกัน วัวดื่มแล้วกลายเป็นน้ำนม แต่งูดื่มแล้วกลายเป็นยาพิษ การคิดว่าความยากลำบากเป็นเรื่องธรรมดา คือพลังที่ได้จากคำยืนยันเชิงบวกในตอนเช้า ตามหลัก Wealth Thinking คำยืนยันคือหัวใจแห่งการดึงดูด แค่กล่าวยืนยันตอนเช้าด้วยถ้อยคำเชิงบวก ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงในจิตใต้สำนึกและสร้างศรัทธาได้มากแล้ว สิ่งสำคัญคือความตั้งใจจริง ทุกครั้งที่กล่าวยืนยัน เราต้องจินตนาการและรู้สึกเชื่อทั่วทั้งร่างกายว่าประโยคที่กล่าวออกมาจะเป็นจริงได้ และต้องจดจ่อกับความเชื่อนี้ เพื่อให้มันแทรกซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณ แก่นของการสร้างมโนภาพที่เป็นแกนหลักของ Wealth Thinking จึงต้องเริ่มจากคำยืนยันก่อน ฉันเขียนคำยืนยันเชิงบวก 21 ข้อเพื่อชีวิตที่มั่งคั่งไว้ในส่วนท้ายของบทนี้ ก่อนอื่นจงเริ่มด้วยเป้าหมายว่าจะกล่าวคำยืนยันซ้ำ2 ครั้งทุกเช้า ก่อนจะเริ่มใช้ชีวิตเป็นเวลา 100 วัน แล้วคุณจะได้พบกับโลกภายในจิตใจที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หากต้องการเปรียบเทียบผลก่อนและหลังเริ่มกล่าวคำยืนยันเชิงบวก คุณสามารถจดความรู้สึกหลังจากกล่าวยืนยันไว้ได้ หลังจาก 100 วันแล้ว หากคุณมีข้อความใดที่ยังก้องกังวานอยู่ในใจ ก็จงยืนยันต่อไป หรือจะลบออกแล้วเพิ่มข้อใหม่ก็ไม่เป็นปัญหา เพราะสิ่งสำคัญคือการแก้ไขและเพิ่มเติมภาพในอนาคตที่คุณต้องการด้วยคำยืนยันและพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ในชีวิตของคุณต้องมีช่วงเวลาที่คุณจะเป็นคนรวยได้ เพียงแต่ตอนนั้นคุณไม่รู้ว่ามันเป็นโอกาสจึงปล่อยผ่านไปเฉยๆ บางทีตอนนี้ก็อาจเป็นโอกาสที่คุณจะได้เป็นคนรวยเช่นกัน ใช่แล้ว นี่คือเวลาที่คุณจะได้เป็นผู้ดึงดูดความมั่งคั่ง หรือ Wealth Thinker เพราะคำยืนยันเชิงบวกจะทำให้ชีวิตของคุณสมดุลและสุขภาพดี หากคำยืนยันแทรกซึมอยู่ในจิตใต้สำนึกมากเข้า การได้เป็นคนรวยก็คงขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ในเมื่อคุณรู้ถึงพลังของคำยืนยันแล้ว ถือว่าคุณได้เริ่มชีวิตใหม่ที่จะอยู่อย่างมั่งคั่ง ปัจจัยใหญ่ที่สุดในการบรรลุความสำเร็จคือความตั้งใจแน่วแน่ หากคุณเชื่อและทำตามความรู้สึกเชิงลบที่อยู่ในจิตใต้สำนึก จุดจบของคุณก็จะคล้ายกับคนยากจน แต่หากคุณเชื่อในตัวเองและเริ่มกล่าวคำยืนยัน จิตใต้สำนึกก็จะแสดงประสิทธิผลเชิงบวกออกมา จงใช้ความตั้งใจอันแน่วแน่ ผลักดันคำยืนยันที่แรงกล้าของคุณแล้วก้าวออกไป เคล็ดลับของเคลลี่ คำยืนยันเชิงบวกในตอนเช้า อยู่ในคลิป 20-1 นะคะเพื่อนๆ